แต่ก่อนที่คุณปุ้มปุ้ยจะมาตอบแฟนคลับก็ตอบให้เลยนะคะ ถ้าพูดถึงตัวแม่ตัวมัมแห่งการเปย์เจ้าของวลีเด็ดนะ เราอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่ม จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากสาวสวยอย่างปุ้มปุ้ย พรรณทิพานะคะ ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ออกมาเปิดมูลค่าการเปย์สามี นั่นก็คือกวินดูวาลนะคะ ต้องบอกว่าตั้งแต่คบหากันยันแต่งงานเธอบอกว่าเธอเปย์ไปเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20 ล้านนะ ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าเปย์หนักเพราะว่าเขาก็ต้องกินต้องใช้แต่ไม่ได้ให้แบบให้ไปทั่วนะ คือเราจะเลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับเขา ซึ่งกวินเขาก็พิสูจน์แล้วว่าเขาเหมาะสมที่จะได้รับ และเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว สุดท้ายเราให้ไปเราก็ได้ใช้ด้วย ด้านสามีอย่างกวินเองนะคะก็เก็บเงินเพื่อเปย์ภรรยาเช่นกัน ล่าสุดค่ะก็ซื้อนาฬิกาให้นะราคา 600,000 บาทค่ะ ก็ให้ในวันเกิดของสาวปุ้มปุ้ย ซึ่งเป็นเงินเก็บทั้งหมดของตัวเอง แต่ปุ้มปุ้ยเนี่ยนำมาโพสต์ขายต่อเลยนะ แล้วบอกว่าเอาเงินเธอเอาไปเถอะเอาไปเก็บเหมือนเดิมนะคะ ก็คือบอกว่าเอาเงินไปคืนให้กับกวินนั่นเองทว่างานนี้ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยก็ต่างฮือฮากันยกใหญ่ค่ะ รวมถึงตั้งข้อสงสัยนะว่าอ่ะแล้วปุ้มปุ้ยน่ะทำงานอะไรทำไมถึงได้มีเงินเยอะขนาดนี้ ทั้งบอกว่าพี่เขาทำธุรกิจอะไรหรอครับ รวยดีจังทำงานอะไรเงินเยอะดีทำเอาชาวเน็ตบางคนนะคะก็สุดจะทนขอตอบกลับบอกว่าทำงานจ้า ถ้าลองหาดูดีๆ พี่ปุ้ยมีงานทำตลอด พี่กวินคอนเสิร์ตก็มีตลอดจ้า ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ